สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนมกราคมนะคะ 2566 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมนะคะ ถ้าใคร ลัคนาราศีกรกฎหรือว่าวันที่เป็นแบบ ไทยหรือตะวันตกตามที่แม่หมอระบุ คุณก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้เลยนะคะ เพราะคลิปเป็นแรนดอมนะคะ เรามาดูดีกว่าว่า ดวงลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนมกราคม66ปีใหม่ฟ้าใหม่เดือนใหม่ของคุณนั้นชีวิตจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ มาเรามาดูเรื่องราวของคุณกันดีกว่าค่ะ ในเดือนมกราคม66นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง The Moon The Sun ทั้ง Moon ทั้ง Sun มาคู่กันเลยค่ะThe Strength The Empress ว้าว Page of Cup นะคะในเดือนมกราคมนี้ จริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้ทุกข์ขี้เครียดขี้กังวลเนาะเป็นคนที่ชอบคิดมากอะ บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าความทุกข์ทั้งปวงบางทีมันอาจจะเกิดจากตัวคุณเองนะ ที่คิดมากเกินไปเองบางทีคุณก็ควรจะต้องวางบ้างนะแต่ดูเหมือนคุณกลับจะเป็นคนที่ บางทีก็ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนนะอารมณ์แบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงเนาะบางคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงเพราะว่าคุณเป็นคนแกร่ง คุณเป็นคนเก่งอะค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าให้คุณลดความดื้อความทิฐิลงสักหน่อยนึง ในดวงชะตาที่ผ่านมาของคุณนั้นน่ะมันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นในใจ ถ้ามองหน้าคุณน่ะคุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครต่อใครได้แต่จริงๆแล้วในใจของคุณนั้นมันมีแต่เรื่องปวดร้าว มันมีแต่ ความทุกข์ลึกๆในใจที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ พอบอกไปใครก็คงไม่เข้าใจหรอกว่าคุณทุกข์ขนาดไหนจริงไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าความทุกข์เหล่านั้นน่ะ มันเป็นวิบากกรรมเก่าในชีวิตของคุณ คุณเกิดมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาทวงล้างคุณนะคะ แต่เขาทวงคุณน่ะเขาไม่ได้ทำให้คุณแบบว่าบาดเจ็บ สาหัสหรือว่าอะไรนะแต่เขาทำให้คุณทุกข์ใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคุณจะทุกข์ใจคุณจะมีเรื่องทุกข์ระทมใจ ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าอ๋อ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาต้องการเอาเราคืนโดยการทำให้เราทุกข์ใจ เราก็ปล่อยวางสิคะ ปล่อยวางแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาเยอะๆนั่งทำสมาธิ หลายคนถามว่า เราจะทำบุญด้วยอะไรเขาจึงจะได้รับ เราต้องไปปล่อยปลาปล่อยนกไหมเราต้องสวดมนต์บทอะไรบ้าง การสวดมนต์เนี่ยมันคือการเชิญเทพเทวดามาปกป้องตัวเรา มันคือการทำให้จิตใจเราสงบให้เราเข้าใจถึงบทสวดได้แท้จริงว่าจริงๆแล้วบทสวดนั้นเขาคืออะไรกันแน่ แต่การที่คุณจะแผ่บุญแผ่กุศลให้กับผีทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือการปฏิบัติสมาธิ แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวที่คุณนั่งจิตนิ่งได้แล้วคุณแผ่เมตตาให้เขาเนี่ย มันจะเป็นบุญที่เขาจะได้รับอย่างใหญ่เลยแหละ ดังนั้นแม่หมอจึงบอกว่าให้คุณนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะทุกๆวันค่ะนั่งวันละ5นาที10นาทีนั่งไปเถอะคุณไม่ต้องฝืนตัวเองว่า อุ้ยฉันจะต้องนั่งให้ได้วันละครึ่งชั่วโมงฉันจะต้องจับเวลาอันนั้นนะคุณนั่งไม่ได้แน่ๆเวลาที่คุณนั่งนะให้คุณแค่บอกกับตัวเองว่า ฉันขอนั่งพักกายขอนั่งพักสมองพักจิต ขอหลับตาเฉยๆหลับตานิ่งๆขอไม่คิดอะไรเพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายและจิตตัวเองที่เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ แค่นั้นเองเราก็นั่งหลับตาไปค่ะนั่งจนเรารู้สึกว่าเอ้ยพอละเรานั่งแค่เนี้ยพอละ ก่อนที่จะลืมตาเราก็แผ่เมตตาให้เขาแค่นี้ค่ะเขาก็ได้รับบุญแล้วแล้วให้คุณทำอย่างเงี้ยไปทุกๆวันทุกๆวันนะคะทุกๆวัน คุณจะนั่งได้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง คุณก็จะยังมีความรู้สึกว่าคุณนั่งได้แค่5นาทีแต่จริงๆคุณอาจจะนั่งเป็นชั่วโมงแล้วก็ได้ในวันข้างหน้าเพราะจิตมันจะพาไปเองมันจะยังลึกของมันลงไปเองนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปฝืนมันไม่ต้องไปจับเวลาอะไร และทุกครั้งที่คุณแผ่เมตตาเขาก็จะได้รับบุญเต็มที่ เพราะการทำจิตให้สงบก็เหมือนกับคุณ ปัดน้ำปัดโคลนออกให้น้ำมันใสสะอาด น้ำที่ใสสะอาดมันก็เหมือนน้ำมนต์เหมือนน้ำทิพย์ เวลาที่หยาดน้ำมนต์ไปให้เขาแผ่เมตตาไปให้เขาเขาก็จะรู้สึกสดชื่นเขาก็จะรู้สึกได้รับบุญตรงนั้นนะคะ พูดง่ายๆคือเขาอิ่มทิพย์ อิ่มทิพย์จากบุญที่คุณแผ่ให้เขานะคะเวลาหลวงปู่แผ่เมตตาเนี่ย สรรพสัตว์เทพเทวดาเนี่ย ได้หมดนะคะได้กันทั่วถึงเขาอิ่มบุญอิ่มทิพย์นี่แหละค่ะคือบุญที่คุณจะให้เขาได้นะเพราะคุณเกิดมาพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะเดอะมูนนะคะ แต่เขาบอกว่า ในเดือนมกราฟ้าใหม่จริงๆเห็นปะ พอเข้าปีใหม่ปุ๊บ The Sun มาเลยอะเนี่ยเดือนธันวายังเป็น The Moon อยู่เลย <laughs> ยังทุกข์ระทมขมขื่น เอือกเอือกอยู่เลย เอือกอักอักแบบจะไม่ไหวละ แต่พอเดือนมกราปุ๊บ The Sun เข้ามาเลยโอ้โห ฟ้าสีทองผ่องอำไพคืนวันที่มืดมิดฝนตกหนักแทบจะไม่เห็นอะไรเลย มืดจนมืดไปหมดจนหาทางออกกับชีวิตไม่เจอเนี่ย พอข้ามปีใหม่ปุ๊บโอ้โหแสงเรืองรองมาเลยค่ะเขาบอกมีฝนตกก็มีแดดออก มีตะวันดับตะวันตกดินก็มีตะวันขึ้นนะปีใหม่ก็ตะวันขึ้นนะคะฟ้าส่องสว่างคุณก็จะได้เจอพลังงานชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณจะได้อยู่อย่างสุขสบายสุขสบายในเดือนนี้นะในเดือนมกราไปเนี่ยโอ้ยชีวิตรุ่งเรืองสดใสเลยทีนี้เรามาดูว่ามันรุ่งเรืองอะไรบ้างมันดีอะไรบ้างแน่นอนแหละค่ะ ใครมีบุตรใครมีหลานบุตรหลานก็กตัญญูกับคุณ คุณจะได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยทุกข์ระทมเพื่อคนอื่นมามากแล้วนะคะ เห็นไหมคุณมีแต่จ่ายเงินหาเงินเพื่อคนอื่นมาตลอดเลย ในชีวิตเนี้ย ทำเพื่อครอบครัวเพื่อครอบครัวจริงๆแต่เดือนมกราไปเนี่ยฟ้าเปิดใหม่คุณจะมีครอบครัวที่สุขสมหวังคุณจะมีการเงินการทองที่อู้ฟู่บางคนอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์อาจจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอาจจะธุรกิจที่คุณทำมันสร้างเม็ดเงินสร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะคะบางคนอาจจะกลับมาทำเศรษฐกิจพอเพียงของตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะมีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายนะคะ อู้ฟู่แล้วก็มีพร้อมทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่าง ทรัพย์สมบัติเงินทองบริวารชื่อเสียงคุณก็จะโด่งดังด้วยนะถ้าคุณทำในโลกของออนไลน์หรือทำธุรกิจอะไรก็ตาม ตั้งแต่มกราไปเนี่ยคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นที่นับถือของผู้อื่นใครที่อยู่ในแวดวงการบันเทิงนักร้องดารานักแสดง คุณจะได้โกอินเตอร์คือคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างจะสนับสนุนคุณน่ะฟ้าเปิดในชีวิตคุณนะคะคือคุณจะเจริญรุ่งเรืองอ่ะโกอินเตอร์มีชื่อเสียงเด่นดังนะคะใครก็ชอบผลงานของคุณติดตามผลงานของคุณ ใครรับราชการคุณก็เตรียมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศศักดิ์ได้เลยค่ะจะมีเข้ามาให้คุณนะคะขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหารระดับสูง บางคนกิจการงานที่ทำเพื่อครอบครัวหรือสร้างงานเอาไว้เพื่อจะให้เป็น กิจการสืบทอดต่อไปยังลูกหลานในวันข้างหน้านะคะคุยประสบความสำเร็จนะสิ่งที่คุณทำเอาไว้สิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายเนี่ยมันส่งผลแล้วค่ะในเดือนมกรานี้อุ้ยสำเร็จสุขสมหวังในทุกๆด้านนะมีแต่คนอุปถัมภ์คุณในขณะเดียวกัน คุณน่ะเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วใช่ไหมบุญกุศลใดๆก็มีแต่คนเข้ามาช่วยคุณมีแต่เงินและทองเข้าหาคุณมีแต่คนช่วยเหลือมีคนมีชื่อเสียงมีคนมียศศักดิ์เข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงคุณก็ได้เจอคนมีชื่อเสียงยศศักดิ์ฐานะดีการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะได้นารีอุปถัมภ์นารีแบบ มีพร้อมทุกอย่างอะ ใจดีมีเมตตาสวยเก่งรวยนะคะเข้ามาในชีวิตคุณมาอุปถัมภ์คุณเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายแล้วคุณได้เจอนารีอุปถัมภ์แม่หมอก็จะแนะนำว่าเกียรติภูมิของความเป็นลูกผู้ชายยังไงคุณก็ควรจะทำงานเลี้ยงภรรยาไม่ว่าเขาจะมั่งมีขนาดไหนก็ตามนะ มันจะเป็นความภาคภูมิใจนะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้นอย่าให้ผู้หญิงเขาเลี้ยงคุณนะคะ มาแลดูแบบ ไม่สมชาติเกิดยังไงก็ไม่รู้อะ คือความคิดแม่หมอนะ ต่อนะสองไม้เท้าใครที่สมัครงานต่างถิ่นต่างแดนเอาไว้สมัครงานเอาไว้คุณจะได้งานเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะไม่ต้องห่วงงานของคุณจะเป็นที่นับหน้าถือตาและงานคุณอาจจะต้องไปต่างถิ่นแดนไกลนะไปต่างถิ่นแดนไกล ใครที่อกหักช้ำรักในความรักรักนั้นมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น รักนั้นมีแต่ความแบบ ไม่มีความชัดเจนในสัมพันธ์ รักที่ผ่านมามีแต่รักที่หลอกลวงรักที่แทงข้างหลังรักที่สร้างความทุกข์ระทมใจให้แก่กันนะคะหรือไม่ก็เป็นรักที่เจอแต่เรื่องภูตผีวิญญาณคุณไสยมนต์ดำมาแย่งคนรักของคุณไปนะ มาทำให้คุณเสียเงินทองมาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ดีมาทำให้คุณเสียคนรักไปก็ดีเขาบอกว่าฟ้าใหม่เปิดเนี่ยวิบากกรรมจบนะคะวิบากกรรมจบ The Death ตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยเห็นป่ะโอ้โหคุณเจอชีวิตเจอมาเยอะเหมือนกันเนอะ ในจะ The Moon ในจะ The Death ในจะ The Tower เนี่ยโอ้โหชีวิตโดนโกงโดนปลดฟ้าผ่ากิจการล้มเหลวฟ้าผ่า โดนภัยพิบัติแบบฉับพลันโดน เลิก ฉับพลันหย่าร้างฉับพลันอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่นั่นคืออดีตและมันก็จบสิ้นไปแล้วนะคะ The Star คุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณสิคะฟ้าใหม่เดือนใหม่แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจากนี้ไป อะไรที่เสียนะปล่อยให้มันเสียไปมันคือกรรมที่คุณต้องเสียคุณก็ชดใช้เจ้ากรรมนายเวรเขาไปเนาะเพราะว่าสิ่งใหม่ๆของคุณสิ่งดีๆของคุณต่อจากนี้หลังจากคุณชดใช้วิบากกรรมไปแล้วมันยังมีอีกเยอะแยะเลยที่คุณจะได้ไม่ว่าจะชื่อเสียงฐานะการเงินอยู่อย่างราชินีอยู่อย่างคุณนายแบบเนี้ยชีวิตจะได้ปลอดภัยปลอดภัยจะภูตผีมนต์ดำด้วยนะสุขภาพก็จะแข็งแรงเห็นปะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โหย The World อีก ไพ่อะไรที่ร้ายๆก็ขึ้นหมดไพ่อะไรที่ดีๆก็ขึ้นหมดเดียวนะ <laughs> ดูไพ่ร้ายๆของคุณสิ วิบากกรรมในชีวิตของคุณชีวิตคุณมันเหมือนกับอะไรดีล่ะ เดี๋ยวแม่หมอนึกก่อนนะ มันเหมือนกับ ขาวกับดำ มืดกับสว่าง มันเหมือนกับอยู่ดีๆก็หลุดจากความมืด สู่ความสว่าง ออกจาก เงาดำ สู่ความสว่างแบบนี้ค่ะชีวิตที่เจอแต่เรื่องทุกข์ระทมแบบ กระหน่ำกระหน่ำในชีวิตคุณแบบถาถมเข้ามาอย่างหนัก พอขึ้นเดือนใหม่ปุ๊บมันกลายเป็นแบบ The Sun The World The Star อย่างเงี้ย The Empress แบบเนี้ย คุณดูสิไพ่4ใบด้านอดีตของคุณกับ4ใบฟ้าใหม่ของคุณมันต่างกันเหมือนดำกับขาวมาแบบที่แม่หมอบอกแม่หมอก็บรรยายไม่ถูกว่าชีวิตคุณเป็นยังไงนะ คือมันเหมือนกับคนหลุดจากความตายแล้วเกิดใหม่อะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะยังไงอย่างนั้นเลยชีวิตเหมือนหลุดจากความตายไม่น่าเชื่อว่าคุณเมื่อคุณผ่านมาถึงจุดเนี้ยจุดในเดือนมกราเนี่ยคุณอาจจะมองย้อนกลับไปว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณจะ รอดชีวิต ฟันฝ่าวิกฤตชีวิตจากจุดเนี้ยมาได้จากคนเหล่านี้จากความมืดมิด จากอสุรกายก็ดีจากมนต์ดำก็ดีจากภูตผีก็ดีจากคนโกงคุณก็ดีหักหลังคุณก็ดีจากคนที่ทำร้ายคุณจากคนที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานมา แทบจะเกือบจะทั้งชีวิตหรือจะค่อนชีวิตก็แล้วแต่น่ะอยู่ดีๆคุณก็ได้ หลุดออกมาเหมือนกับ ยังไงดีล่ะปลดวิบากกรรมไปหน้าตาเฉยเนี่ย พลิกเขาเรียกพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินปะชีวิต ชีวิตมันเหมือนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินยังไงอย่างนั้นเลยนะคือพลิกชะตานะพูดง่ายๆพลิกชะตา พลิกชะตาจาก มืดมิดที่สุดมาสู่ความสว่างไสวที่สุด แม่หมอไม่รู้จะบรรยายยังไงก็คุณดูตามหน้าไพ่แล้วคุณก็บรรยายแต่ถ้าเป็นชีวิตคุณเป็นแบบนี้คุณจะรู้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆและคุณอาจจะมีคำพูดที่มันดูสะกิดใจกว่าแม่หมอได้มากกว่านี้คุณก็คอมเมนต์มาได้นะว่าเนี่ยคือชีวิตของคุณ แล้วมันจะเปรียบยังไงแม่หมอเปรียบเหมือนชีวิตที่มัน พลิกวิบากกรรมอะมาสู่ชีวิตบุญอะหลุดจากชีวิตกรรมมาสู่ชีวิตบุญเหมือนคนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินอย่างนั้นแหละ พูดง่ายๆเลยพลิกโชคชะตาครั้งใหม่เหมือนคนไปทำพิธี พิธีอะไรนะสะเดาะเคราะห์ที่เขาแบบพิธีนอนในโลงศพอย่างนั้นอะ ที่แบบ พิธีแก้ผ่านความตายเพื่อจะเริ่มชีวิตใหม่อย่างเงี้ยค่ะลักษณะคล้ายๆคุณเลยชีวิตเป็นแบบนี้คุณอาจจะไม่ได้ไปทำพิธีมาหรือจะทำพิธีมาก็แล้วแต่แต่ชีวิตคุณเหมือนเพิ่งฟื้นจากความตาย ฟื้นจากมรสุมที่หนักหน่วงมานะคะแล้วชีวิตในเดือนมกราคมของคุณความรักคุณก็สุขสมหวังการงานนะคุณก็มั่นคงชื่อเสียงก็เด่นดังบุตรบริวารก็ดีโอ้โหคือดีสุขสมบูรณ์ในทุกอย่างนะเขาเรียกว่าจากความทุกข์ระทมในทุกสิ่งมาสู่ความสุขสมหวังใน ทุกๆสิ่งในเดือนมกราคมนี้นะคะ ดูซิมันมีความรักอะไรเพิ่มเติมไหม4ถ้วยนะคะ8ไม้เท้ารักรักรักที่ก่อนหน้านั้นดูแลดูอย่างที่บอกว่ามันไม่ดีสำหรับคุณน่ะมันจะมีการติดต่อเข้ามาแต่ปุบปับเพราะคู่ของคุณเป็นคนทางไกลนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเขาจะติดต่อเข้ามาปุบปับเข้ามาสื่อสารกับคุณเข้ามา มอบความรักเข้ามามอบชีวิตใหม่ให้กับคุณบางครั้งคุณอาจจะได้กลายเป็นคุณนายหรือคุณชายเพราะคู่ของคุณที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นบารมีบุญเก่าของคุณหรือเป็นบารมีจากองค์เทพของคุณที่ประทานให้คุณแบบฉับพลันน่ะแบบไม่คาดคิดนะคะคุณไม่คาดคิดหรอกว่าชีวิตนี้คุณอยู่เหวมาตลอดอ่ะอยู่ดีๆคุณจะได้อยู่บนวิมานอ่ะ เหวกับวิมานอ่ะ ประมาณนั้นเลยเหมือนนรกกับวิมานมากกว่าชีวิตหลุดจากนรกขึ้นมาสู่บนวิมานวิมานทองด้วยนะต้องบอกวิมานทองประมาณนั้นเลยนะอ่ะคุณก็รับวิมานทองกันดีกว่าเนาะ อดีตที่มันหุบเหวเป็นนรกเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะมันจบแล้วก็คือจบเราอย่าไปฝังใจกับมันค่ะถ้าเราฝังใจกับมันเราจะไปดึงกรรมในอดีตผูกไว้กับคุณถ้าคุณหลุดจากกรรมในอดีตให้ตัดทิ้งไปเลยนะเหมือนตัดเชือกทิ้งไปเลยนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับพลังงานใหม่ๆเข้ามา ตามนี้เลยนะคะสุขสมหวังทุกๆสิ่งเลยนะโอเคค่ะรับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เลยนะคนลัคนาราศีกรกฎดีมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะขอให้สุขสมหวังทุกๆคนค่ะ